กำลังสกูตหน้าอยู่
ครับพี่
มันอยู่ตรงห้องมันนี่วะ
ตายตายห้องมันตาย
ตรงกลางตัว
กลางฝากหน่อย ตายตายตายกลางตาย
โอ้ย ไม่ได้ยินเสียงอะ
กลางตาย
ไอ้วงเวียนอะ วงเวียนเข้านะลูกซอง
ตายตายตาย
นี่เดธแมทหรือฟอนไลน์เนี่ย
มันโผล่ขวา ทีมเดแมทพี่
เดธแมท
ทำไมไม่วิ่งบุกกันเลย
มันมีวิ่งบุกเนี่ยบุกขวามาอุ้ยไข่
อื้อหือระเบิด
เฮ้ย
อุ๊ยข้างหลังโอ้
ตายตาย ตาย
โดนหลังตลอดเลย
ตาย ตาย
กลางนะ
ตาย
ตาย
ตายผมตายตาย
<laughs> โอ้โอ้ ตาย ไม่มีใช่ไหม ตาย เฮ้ย อ้าผมตาย แต่แต้มเราได้เยอะอยู่
ยิงสวนลงมาเลยอ่ะ
อื้อหือ
ตาย ตาย อุ้ยอุ้ยข้าง สวยสวยสวย สวยสวยอ้อดูตาย กลางกลางเพียบกลางกลางโผล่เยอะยิงกลางเลย สวยสวยดูดักกลางฮะ ตาย เฮ้ย ผมไม่ทันมัน
โอ้ไปโดนหลังอีกอะ ไม่หันหลังตลอด
ตาย
ขึ้นกลางไปตัว
ตายหนึ่ง กลาง ตายหนึ่ง พติหมด ยังยิงไม่หมดกระสุนเลยหมดละ บันไดบันไดคู่ ตายสวย เรียบร้อยตายอู้ยขวา
ตายสิ
สวยสวย เปิดไอยูฮะ
โอ้ไม่มีใครเข้าผมไม่อยู่กันสามเลยอยู่ในห้องมันนะ
ฝากยิงหน่อยนะผมจะยิงสักน้ำ สักน้ำเข้าแน่นอน ยังไม่เข้าอ่ะ อู้ไม่ตาย
อุ้ย แบตไม่เข้า
สวย ตัวปิดไง ตับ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  <laughs> ตัวปิด <laughs> สวยพี่สวยตัวปิดไง
ได้ยิงได้ตัวเดียว
ฮะ พี่หยอกผมป่ะเนี่ย พี่ top 14เซิร์ฟเลยนะ <laughs> พี่หยอกผมป่ะเนี่ย เฮ้ยพี่ top 14เลยนะ เฮ้ยโอ้พี่ยิง3ตัวไหนบอกตัวเดียวโธ่ top 14จะใครเขาจะยิงตัวเดียวพี่ top 14เลยนะพี่อะ ไหน top อะไรแล้วพี่ ผมพี่ตี top อะไรแล้ว นี่13แล้ว <laughs> เกมหนึ่ง top 13ดู top 19
อืม
<laughs> ไปต่อ
ตัดตัวเดิมว่าลูกสองว่ะ
ตัวเดิมเหรอลูกซองเหรอ ตัดได้พี่
ได้ตัว mythic อะตัว mythic อะ
ช่วยกันช่วยกัน
เนี่ย
เออใช่มั้งใช่อ๋อไอตัวที่มันยิงไอตรงเรือปะที่ยิงเรือเราอะ
ใช่ตัว คล้ายๆไหม
ตัวมิติที่เอาซองไล่อะใช่ปะอ๋อ
ไอ้ลูกซองอะ
ไม่ได้เจอกันนาน ขอหน่อย แตก หนึ่งอะ แตกสอง
อุ้ยเอ้าติด แล้วเป็นอะไรติดอะ
โอ้ยลูกซองยิง
โอ้โห ติดหน้าต่างอะไรอะ
เหมือนครบตี้เลยพี่ครบตี้มัน
สี่ครับ มันมาสี่แล้ว
ตาย โอ้ยสไลด์ไม่ติดสไลด์ไม่ติดบุรีแล้วแป๊บ
โอ้ลืมเข้าบ้านเราตัว
ในรถแดง
ยิงไม่ได้อุ้ยเอาข้างหนูมา มองไม่เห็นมัน
อุ้ยหน้าบ้านเรา
แล้วมาเราตาย ตาย ไม่โอ้โหนอนอยู่ใครจะไปเห็นเอาขนาดตัวมิตินะแม่งนอนเนียนที่หมาย นอนอยู่ในพุ่มขวาพี่ โอ้ย
โอ้โหลูกซองเขาวิ่งเข้าบ้าน
เข้าบ้านแล้ว ช่วยกันตัดหน่อย
ใช่ครับ
อุ้ยยิงไม่ทันมัน ร้อยพี่ ตายลูกซอง ตาย ตาย อุ้ยโอ้โหมันไม่ตาย
ในบ้านในบ้านในบ้าน
ในบ้าน ลูกซอง
สองตัว
ขึ้นบนบ้านละสวยน้อง มีตัวหนึ่ง
ตาย
สวย ตาย
โอ้อยู่ดีๆเน็ตหาย
ตายโอ้ตัวแอบมาหน้าบ้านเพียบเลยพี่ ตาย
อยู่ อยู่ดีๆเน็ตหาย
สวยสวยสวย ขาดตัวหนึ่งไม่เป็นไรขาดตัวหนึ่งไม่เป็นไร
ตัวเดียว
ไม่เป็นไรพี่ตามทันได้ มันเข้ายากแล้วเพราะว่าเราอยู่ฝั่งนี้หรือเปล่าวะ แต่ห้ามโผล่ซ้ายอ่ะ ดักกลางแถวแถวกลางไว้ให้มันโผล่เองอ่ะ ไม่ทัน ไม่ตาย ตาย
ตายตายสอง
โอ้ช่วยไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเลเซอร์
กดขาย
สวยโอ้เลเซอร์ยิง
อุ้ย
เลเซอร์อยู่หน้าบ้านเราพี่
ต้องมันอยู่ ได้ไงวะ
ตายตาย
ตายตาย ตาย ตาย อุ้ยขวา สวย หนูเปิดอติเคลียร์ให้
ซ้ายมา
โอเค
ซ้ายมาข้างบ้าน
ซ้ายข้างบ้าน มากันแล้วมากันแล้ว
เอาหมูไม่ทัน
ตายอุ้ยโอ้ยเหี้ยซองมาเปิดเสียงหลอนไม่ได้ยินเสียงมัน
ปุ๊บเอ้า โอ้โหอยู่บ้านเราตอง
โอ้ไม่ตาย ตาย ตาย สวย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 
เชี่ยแม่งนอนยิง นอนยิงใต้ท้องรถ
ตายทองรถตาย สวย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  เดินเลยพี่
สองตัวสองตัว
ตาย ตายหมดหมดหมดวู้สวยพี่สวย
ไอ้ จะย่ำหน้าบ้านได้
<laughs> เอสเทสมาไงเอา นี่สะบัดซ้ายปุ๊บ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 อ้าแตก <laughs> ดักขวา ดูไหวเปล่า
ดักซ้ายผมไปซ้าย
พี่ดักกลางให้นะ
กับตัวมูติ
ตายหนึ่ง
ผมวิ่งกลาง
ตายสอง
โดน เอ้าแล้วเพื่อนไม่ตามโหซ้ายซ้ายบานเลยสามตัว
ฮะ เหรอ
เมื่อกี้ปาแฟดไปแล้วโดนแล้วเพื่อนไม่ตาม
โอ้สไนกระสุนหนูเป๋พอดีเลยวะเอสแม่งต้องแต่งไงให้กระสุนมันตรงวะ ทีนี้หาย แตก <laughs> ก็ต้องค่อยๆยิงอ่ะคือกระสุนจะตรงเอ้ย โอ้โหหนูโดน น้องนายยิงหน่อยอยู่หน้าบ้าน อุ้ยน้องก็โดน
โดน
ตาย
หน้าบ้าน
ตาย
ยกละ
พี่ช่วย
อุ๊ยเอ้า
พี่
แล้วหน้าบ้านมาจาก
<laughs> พี่ไม่ได้เสียงปืนมาเหรอตุ๊ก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 
ไม่ผมนึกว่าเสียงปืนฝั่งเรา
ยิงกันอยู่วัดกันเลยอ่ะโทษที อุ้ยเพียบอุ้ยน้องผมก็โดน
ซ้าย
ตาย
สวย
ตาย อุ้ยเอามีตัวหนึ่งแม่ง แต่ผมต้องช่วยตัดละฝั่งซ้ายใช่ไหมเยอะเดี๋ยวไปช่วย
ซ้ายครับ
ฝั่งขวามันสไนตัวเดียวเองผมไม่คุ้มเลยผมไปช่วยดีกว่า
มันโยกมาทางตลอด
โอ้ยดักประตูกลาง
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยเอ้า
สวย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 ที
เลิกปืนไม่ <laughs> กด
มเราโหดอยู่เนี่ยคนเนี้ย คิวเดสน่าจะดีมันตัดซ้ายตลอด
ยกเลิกซูมไม่ออก
เฮ้ยพี่เอาอย่างนี้ป่ะเราสี่คน support คนนี้ว่าไอ้ตัว mythic อะโหดเนี่ย support แม่งเลยวะ เนี่ยวิ่งตามแม่งเลยพี่ support มันเอามาไปไหนมันวะอ๋อมันรอ airdrop น้องเราไปก่อนเลยไปก่อนเลย มารอ airdrop มัน
โดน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 แปด
ครับพี่ ตาย หนูฮิว
ซ้าย ซ้ายเข้าตัวพี่
ครับ น้องโดน
เข้า
ตาย
บ้านเรา
ตาย
กลางบ้านเรากลาง
ตาย
อืม มันมาจากซ้ายอ่ะ
ตาย
ขวามาแล้วนะ
ตาย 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 ตายหนูอะตาย
โอ้โหโดนซ้ายขวาเลยเมื่อกี้
สวยน้องนาย
โอ้โห
ข้ามาน้อง
แม่งล้อออกซ้ายนั่นแหละ
ตาย ตาย
ไอตัวอ้อมซ้ายนะ
ไอ้ใจ ใจเอ๊ะ ตาย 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 ฟุบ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 จับเอาไว้ตีเพื่อนอ่ะ
ยิงติด
ชนะแล้วสวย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  โอ้โหโหดมากคนเนี้ย
เฮ้ยเพื่อนโหด
โหดสุดอะโคตรสุดอะ โอ้โห ช็อตโอ้โหต่อยอะไม่ต้องปืนหรอกต่อยแม่งเลยนี่โอ้โหสุดจัด เชี่ยโคตรโหดเลยมันยิงไปกี่คิวอะพี่
20
20
20อุ้ยอ๋อแล้วตายน้อย
20ตายสอง
โอ้โหแม่งโหดสัตว์หนูตาย7โดนอะไรก็โดนสไนยิง <laughs> ต้นเกม สกินของพาละ
เอาแล้วเทมาฝั่งนี้หมดเลย
นั่นแหละลุยเลยพี่รวมกันเราอยู่ อย่าเข้ามานะ เอาอยู่ด้านบนนี่หว่า สวย อย่าเข้ามานะ เจอหนึ่งตัวยิงไปก่อนเลยไง
โอ้โห
แล้วค่อยสลับไปสองไงเหลือหนึ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวกูวิ่งไป
รถถังอ่ะ
จะเอ๊ะ อุ้ยโอ้โหผมตายสวยสวยสวย มันดักฐานเต็มเลยว่ะพี่เปิดยูให้รู้เลยอยู่ตรงไหน
เออ แม่งเฝ้าบ้าน
อ้าวมันเริ่มกระจายแล้ว
โอ้ยแม่งเฝ้าบ้าน
ตาย
ขาดไปนัดเดียว
MG โอ้โหเดินช้า บนบ้านตนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยอยู่ฐานเรา
ยิงไม่ทัน อุ้ยมันจะเอา MG 12ยิงทำไมวะสโล กลางเวียนไปเลยสวยพี่ ครับ จองมาครับ
โดนซ้อนสองอ่ะ
แตกแตก โอ้ยิงไม่โดนว่ะ กระสุน50 นัดยิงไม่โดนได้ยังไง สวย
บ้านกลางครับ
บ้านกลางเยอะเหรอกูดูนี่ไง เออทีนี้โดน เดี๋ยวดูดมั่งไม่ดูดมั่งเป้า ตาย อุ้ย สมันจะยิงตัวบนนะเท่ๆหน่อยไม่ได้เหรอวะ ตัวนี้ก็ได้นี่ไงเป้าดูดเป้าดูด ยืนเฉยๆเนี่ยเป้าดูดอย่าสไลด์นะเดี๋ยวเป้าไม่ดูด อุ้ย ตาย สวยสวย ทีมเราเกิดได้อยู่กลางเยอะอยู่ตรงเสา กลางหลุดถังอะ ตาย ตาย เฮ้ย โอ้ยสายเห็นสายแม่งขวายิง เปิดอยู่แล้วเปิดอติเลยนะเปิดคุ้มเหรอวะ
โอ้ยแม่งออกมาจากบ้าน
โอเคสวยน้อง ลูกศอกก็ตับตับตับเนี่ย รับตับตับรับตับตับ เฮ้ยออกมา ถ้าแน่ดักเอาเฮ้ยอย่าซ้ายหนู
ขวาขวา นี่ไง
มันไม่ใช่ขวาพี่ซ้าย
อุ้ยสามตัว
แม่งดักบนบ้านอ๋อเหรอ
สามตัวตายสามตัวแล้ว
อุตส่าห์ดัก อันติไม่คุ้มเลยว่ะโบนหนูตาย
มวยมวย
เหลือ10 แต้มเหลือ 10 แต้มคุ้มละ
เอ้า
บ้านกลางเอามา วางกลางเสาอีก กำลังวิ่งมาเลย
โดนแบบ
อยู่เหลืองวะ รถถังตายหนึ่งรถถังมีปะ
บนบ้านกลาง
อู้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 โหหลบก่อนหลบก่อนตรงไหนยิงวะสวยพี่สวยเอาน้องชายสวยสวยสวย
อื้อหือ
โหดมากครับโหดมากครับ <laughs> ไม่ตาย ตาย
เอ้ยขวา
บ้านเรา
บนตึกบนตึก
บนตึก
บนขวา
ดูซ้ายก่อน กูย่องไปได้ปะ ตาย ตาย บนตึก กูส่องอยู่ โอ้ตัวนั้นไม่ตายกลาง กลางเพียบเลยตึกตัวหนึ่งเดี๋ยวผมยิงให้บนตึก ตายหนึ่ง ตายสองบนตึกตายสองเข้าตึกได้คลองเลยคลองเลยคลองตึกเลย
กลางอากาศเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเค
ซ้ายจะเข้า
ขอยืมบนนี้นะตาย ขอรีโหลดแป๊บนึง ตาย
อืมไทยรัฐ
หนูค่ะ เอาเลยค่ะพี่ร้านเลยค่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
หนูพอแล้วหนูพอแล้วเฮ้ยสวย เอาเลยค่ะ พี่ดินดักไว้นะคะ มาแล้วค่ะช็อตจีแต่ยิงไม่ได้ สวยพี่ตัวแล้วพี่
ตาย
มี มาแล้ว ตาย
สวย
พี่พี่คุมตรงนั้นตรงนั้นแล้วหนูเปิดอยู่อีก
ไว้ก่อนไว้ก่อนไว้ก่อนไว้
เฮ้ยพี่ดินู
ด สไน
ยิงไม่ได้โทษพี่
เฮ้ยมันขึ้นมา
บ้านมัน
ตาย สวยสวยสวย30-13อ่ะ
สวย
คิดเดฟเป็นของอัดปี้
ผมสไนให้
ได้ครับพี่ หนูคุมกลางฮะ ตายหนึ่ง สไลด์โผล่มา ไม่โผล่วะ อยู่บนตึกอะ
เรียบร้อย
บนตึกมีปะ
รั้วมันตาย
รวมมันตายเคพี่ เขาตึกนะ โอ้ยบนตึกมีพี่สไน จะตายอยู่แล้วข้างหน้า เอา
โอ้ยแม่ง
บนตึกมันเหรอ
บนตึกใช่ใช่มันมีสองตัวแต่มันไม่โผล่มุมพี่อุ้ยข้างมี <laughs> สไน ตาย
โอ้ยไฟซ้าย ไฟมาซ้าย
โอเคไฟมาซ้าย ยิงดัก เฮ้ย ออกเพื่อนเคลียร์ให้แล้วบอมใส่พอดีเลย ก็โผล่นี่ไง
โอ้ยซ้าย
ตาย
อุ๊ยอ้อ
ตาย
ซ้ายทะลุบ้านเราแล้ว
อ้อมไปทางหาดได้ไงอ่ะ
ฮะผ่านหนูเหรอ
มันอ้อมมาได้ไง
ขอโทษพี่
คือมันมีตัวอ้อมมาตัว
สวย
เอาเฮ้ยใครโดนช็อตอ่ะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮันแน่ ฮันแน่ วางหลอกแอบ
สวย
อ้าว <laughs> หนูกำลังแอบเลยชนะเหรอพี่ โอ้ยโอ้ยัง MVP หนูได้ไงอ่ะมีคนยัง
กำลังส่องให้อัดเลย
MVP หนูได้ไงอ่ะมันยิงโหดขนาดนั้นเลยเหรอโหเก่งๆแล้วเก่งแล้ว ขอบคุณที่แบกครับ โอเคพี่ขึ้นแกแล้ว ขอบคุณที่แบกครับพี่ วู้ขึ้นแกแล้วพี่ ต่อว่าต่อปะต่อเนาะกำลังมันเลยอ่ะ
ได้เอาให้มันเหลือมาห้า
กำลังมันเลยฮะอะไรนะอะไรนะพี่นะ เอาเหลือมาเท่า
เอาให้ขึ้นไปมัดห้า
อุ้ยโอ้โหยิง 28 เลยเหรอ
ขึ้นไปมัดห้า
เฮียโหดไปไหนเนี่ยโอ้โหขอบคุณที่แบกครับยิงไป28เลยวะใช่ชัวร์อุดนายอุดนายอุดนาย ไป หรือจะลูกซองดีแบบด่านเนี่ยลำซองเหมือนไอตัวนั้นอะ นี่ไงลูกซองไอตัวนี้ด้วยเนี่ย อุ้ยอุ้ยบีบี 50อย่างพิววี่ระวังล่ะตัวซอมบี้อ่ะ
ทางนี้คุมฐานแล้วนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพียบเลยหน้าฐานเราอ้าว
มันอยู่ขวามือเรา
เสียง
ใคร <laughs> ยิงกูแล้วมาอ้อมหลังฐานอะไรเนี่ย เฮ้ย
กลางไปแล้วนะ
กลางกลางมันเดินกลาง
สวย
<laughs> อุ้ยไม่ตาย สวยน้อง ทีมเราตัดสวยมาก อุ้ยระเบิดไฟเดี๋ยวเข้
สายเอาอยู่
ฉีดยาเลย ผมไปช่วยพี่
เฮ้ยมันอ้อมนี่หว่า
ใช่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 มันมีตัวลูกซองอ่ะวิ่งวนอยู่นั่น สวยแล้ว <laughs> ตาตาตาบ่ายหมดเว้ย
เข้าฐานเลยเหรอ
อืม
อยู่บนหัวตัวหนึ่ง ฮ่า บ้านเลยอ่ะฝั่งขวาแล้วก็บนบ้าน
มันไม่มาซ้ายแล้ว
ว้ายรอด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 ทีมเรามันตัดโหดเยอะว่ะเดี๋ยวนี้ทีมเรามันโหดอ่ะตัวแบบโซโล่อ่ะ
สายเงียบเลย
อ้าว ผมโหดเหรอ <laughs> อ้อมบานเลย
โอ้ย
โอ้ยจะไฟจะไฟ เดี๋ยวขึ้นไป อ้าว
อุ้ยลูกซอง
สวยสวย
ขวาโดนลูกซอง
ขวามาขวามาบ้าน
บุยบุยอ้าว เปิดยูไอครับ
อยู่ใครอยู่
มีด ดีน่าไม่วิ่งไปที่หน้ามัน มันเข้ามาเลยถอย
เอา มันเดิน
ไฟ
โอ้ ลูกซองฝั่งขวา
สวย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  <laughs> ลากยาวไม่โดนใครเลยเอ้ย เฮ้ย โอเค จี๊ดสู จะดาวเว้ย สวยพี่สวยสวยพี่สวย นี่ไงเพื่อนเราโคตรโหดเลยพี่ ดูสะบัดยิง นี่แหละ